งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอบึงนาราง จัดโครงการเสริมสร้างคุณภาพชีวิต ต้านภัยยาเสพติด ก้าวอย่างมั่นใจ เรียนรู้เพศวิถีศึกษา ในวันที่ 2 กรกฎาคม 2564 ณ กศน.อำเภอบึงนาราง ตำบลบึงนาราง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร เป้าหมายเชิงปริมาณ นักศึกษากศน.อำเภอบึงนาราง ทั้ง 5 ตำบล แบ่งเป็นตำบลละ 10 คน รวมทั้งสิ้น มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 50 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักศึกษากศน.อำเภอบึงนาราง ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเพศวิถีศึกษา และการป้องกันตนจากภัยยาเสพติด ตลอดจนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ ความสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ประจำปี 2564 สอดคล้องกับนโยบาย ข้อที่ 2 ส่งเสริมการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตสำหรับประชาชนที่เหมาะสมกับทุกช่วงวัย ข้อที่ 4 บูรณาการความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุนและจัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้กับประชาชน วัตถุประสงค์โครงการ 1. เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2. เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันตนจากภัยยาเสพติด 3. เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเพศวิถีศึกษา 4. เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้นำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์